กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck อีกเช่นเดิมนะครับ โดย deck ที่จะมารีวิววันนี้นะ ก็เป็น deck ของสาย Black Magician ครับ หลังจากที่มีการอัปเดตนะครับผมของการ์ดสายของ Black Magician ขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าทำให้ ชุดของ deck ของการ์ด Black Magician เนี่ยโหดขึ้นครับ โหดมากๆเลยนะครับผมเรียกว่าไม่น้อยหน้า Blue Eyes ที่มีการอัปเดตก่อนหน้านี้เลยนะครับ ว่าแล้วนะครับผมมีการ์ดอะไรบ้างนะ มาดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับผมและน่าใช้นะ ก็แน่นอนครับผมก็ต้องเป็นใบนี้เลยนะครับ การ์ดใบนี้ครับผมถือว่าเป็น Black Magician นะครับผมเมื่ออยู่ในสนามนะครับแล้วเราสามารถใช้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะ ได้นะครับผม 1 อย่างต่อ 1 turn นะครับพูดง่ายคือเราสามารถทำเอฟเฟกทำงานได้ทั้ง 2 อย่างนะครับผมใน turn เดียวครับ เอฟเฟกของ turn แรกนะครับก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามนะครับใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรามีการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักนะครับผมที่ไม่มาในช่วง damage step นะเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้พิเศษจากบนมือได้ทันทีนะครับผมและเอฟเฟกที่2ครับหากเมื่อมีการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักนะครับหรือใช้เอฟเฟกนะ และมีการ์ดใบนี้หงายหน้าในสนามนะครับผมนอกจากช่วง damage step เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด Black Magician นะครับที่อยู่ในสุสานครับอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษได้เลยนะครับเรียกว่าแม่งโหดนะครับโหดมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นการ์ดของเก่านะครับผม Black Magician Robe ครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติ เราสามารถหาการ์ดเวทมนต์กับดักนะครับผมที่มีติดชื่อ Dark Magician นะครับในเทคนะ และใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหากเรามีการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักอยู่ครับผมและมีการ์ดใบนี้ในสุสานนะครับเราสามารถสั่งบูชายัญการ์ดเผ่าจอมเวทที่เราควบคุมอยู่1ใบนะครับ แล้วเอาการ์ดใบนี้ แล้วก็เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือเราได้ทันทีนะครับเรียกว่าเราเอาลงหาเพื่อหาเวทต่อนะครับผมก็ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับผม Ancient of Robe นะครับอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะใน turn ฝ่ายตรงข้ามครับเราสามารถทิ้งการ์ดเวทมนต์ของเรา1ใบนะครับจากนั้นเลือกเป้าหมาย Black Magician นะครับที่อยู่ใน deck ของเรานะครับผม เอามาได้เลยนะเชิญพิเศษนะครับและใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหากเรามีการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักเมื่อไหร่นะครับและมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานครับเราสามารถที่จะเชิญการ์ดใบนี้นะครับผมเข้ามานะครับผม แต่ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ออกจากสนามจะถูกรีมูฟไปทันทีนะพูดง่ายๆคือการ์ดใบนี้นะครับผมเอามายืนได้เอามากันได้นะครับเรียกว่าประโยชน์เยอะมากนะครับ ต่อไปครับผมขาดไม่ได้นะครับผมก็คือ Black Magician นะครับ ก็ใส่มาแค่2ใบก็พอแล้วนะครับผมที่เหลือมันเชิญมานะครับ ในเมื่อคอนเซปต์ของ Black Magician นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยแนะนำการ์ดเวทมนต์กับดักนะครับผมไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะ ให้ใส่ตามที่เรามีนะครับผมก็คือหลักๆก็คือให้เราใส่การ์ดอะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นเวทมนต์กับดักที่ใช้ง่ายๆนะครับผมเอาแบบง่ายๆเลยนะ ครับผมก็คือไม่ต้องรอเงื่อนไขอะไรของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแค่ฝ่ายตรงข้ามมีมอนหรือไม่มีมอนอะไรก็ได้ให้ใช้ได้ทันทีนะครับผมจะเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้คือเงื่อนไขเขาจะประมาณนี้นะครับ ผมใส่นะครับผมก็มี Blanket of Robe นะครับผมอันนี้คือผ้าคลุมนะครับผมจ่าย life ครึ่งนึงนะครับจากนั้นอัญเชิญ monster Black Magician ครับผมจากใน deck นะครับเข้ามาสนามและ turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนะครับผมแต่ยังสามารถเอามาเชิญแบบเซตคว่ำได้นะครับ Dark Magic Attack ครับทลายการ์ดแผงหลังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับผมเรียกว่าแผงหลังฝ่ายตรงข้ามนี่เรียบเลยนะแน่นอนนะครับผม Enemy Control นะครับผมขุด monster เขามาใช้ เอามาเปลี่ยน monster ฝ่ายตรงข้ามตั้งป้องกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังสามารถเอามาใช้ในการบูชายัญได้ด้วยนะถ้าเกิดในกรณีที่เรามีการ์ด Black Magician บล็อกโลพวกนี้อยู่ด้วยกันนะเรียกว่าโหดแน่นอนนะครับแน่นอนครับการ์ดกับดักสายพาราโซอิดนะครับผมนอกจากเป็นการ์ดกับดักที่ไว้ก่อกวนฝ่ายตรงข้ามได้แล้วมันยังเป็น monster ได้ต่างหากนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการใช้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แน่นอนครับคานาเดียนะครับผมคิดอะไรไม่ออกถามคานาเดียนะครับผมใส่แม่งทุก deck นะครับโกงชิบหาย แน่นอนครับผมแชมเปี้ยนนะครับผมการ์ดเคาน์เตอร์นะครับผมหากเรามี monster ที่มีเลเวลมากกว่า7นะครับผมที่เป็นการ์ด normal monster หงายหน้าในสนามนะครับเราสามารถที่จะเคาน์เตอร์การ์ดเวทมนต์กับดักนะครับผมหรือเอฟเฟกได้ครับผมเอามาเขาเคาน์เตอร์นะก็ต้องมี Black Magician ใบนี้หงายหน้าในสนามก่อนนะครับถึงจะใช้สามารถใช้ได้นะ โอเคนะครับหลักๆนะครับผมไม่ต้องใส่การ์ดเวทมนต์ตามนี้ก็ได้นะครับผมจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะจะใส่พวก ได้เยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดนะครับและก็ลงค่อนข้างง่ายด้วยเพราะว่าแค่เราสามารถใช้การ์ดเวทมนต์กับดักใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยเราก็สามารถอัญเชิญ Black Magician นะครับผมเข้ามาสนามได้เลยนะครับ ส่วน skill นะครับผมแน่นอนครับ Master of Magician นะครับ skill นี้นะครับผมใครที่ยังไม่มีนะครับผมแล้วทำกิจกรรมไปแล้วนะให้รอที่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะแจกให้กับตัวยูกินะครับ skill นี้เงื่อนไขก็คือ เราสามารถใช้ skill นี้ได้คือเราต้องมีการเสีย life point มากกว่า 2,000 ขึ้นไปจากนั้นมันจะสุ่มการ์ดมีดพันเล่มนะครับผม Dark Magic Attack นะครับผมหรือ Magic Expedition นะ ขึ้นมือ1ใบนะครับผมก็คือ3ใบนี่แหละมันจะสุ่มขึ้นมือ1ใบนะครับผมจะใบไหนก็ได้นะครับเรียกว่าของฟรีใช้ได้หมดนะครับ เอาโอเคครับว่าแล้วไปดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นไง deck นี้นะครับ combo ของ deck นี้ไม่ต้องพูดถึงครับโหดแน่นอนนะครับ การอัปเดตครั้งนี้นะครับผมเรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครไม่มี Jester นี่คือสามารถใช้ใบนี้แทนได้เลยนะเรียกว่าแม่งโหดจริงๆยอมรับ อันนี้ผมใส่ Thousand Knight นะครับผมเห็นไหม search มานะครับ ผม search ผ้าม่านมนต์ดำมานะครับ แล้วก็หมอบแชมเปี้ยนไว้นะครับไว้ตาหน้านะครับ ถ้าเกิดเราใช้แพโรด้านะครับผมในการเรียก Black Magician เนี่ยการ์ดเขาจะเป็นร่างมืดด้วยนะ เอาละครับ เอาเซนไนท์ครับ Thousand Knight อีกทีนึงครับ ปิดเกมครับ เรียกว่าโดนระเบิดจะไม่เหลืออะไรให้เล่นเลยนะเนี่ย พวกการ์ด Thousand Knight กับ Dark Magic เป็นการ์ดที่ดีนะครับผมแต่เงื่อนไขการใช้คือเขาต้องมี Black Magician ในสนามก่อนซึ่งถ้าเกิดมันไม่มีมันใช้ยากนะครับดังนั้นนะครับผมก็ให้ระวังในการใส่การ์ดด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครไม่คิดจะใส่นะใส่แค่ Dark Magic Attack ก็ได้แล้วก็พยายามใช้การ์ดสามัญนะครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ อันนี้ผมลองใส่ Floodgate ดูนะก็โอเคนะครับผม ครับเข้า turn ครับ เรียกว่าตุ้มโบครับ ตรงนี้นะครับผมเรามีนะอันนี้ก็คือเรามี Dark Magic อันนี้อยู่นะครับผมถ้าเกิดใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรามีการใช้การ์ดเวทมนต์เนี่ยเราก็ใช้ได้นะครับฝ่ายตรงข้ามเรียกโครุสมานะครับผมจับ Floodgate Trap Hole จับนอนเลยครับ มีการใช้เวทนะครับผมเอาขึ้นมืออีกทีหนึ่งครับ เปิดมาอีกทีนึงครับเรียกว่าหมดแล้วนะครับ สังเกตเลยครับว่าค่อนข้างจะปิดเกมไวนะครับผมเพราะว่าความสามารถของการ์ดเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับผมง่ายถึงง่ายมากๆเลยนะครับเอาไปลองเล่นดูได้สบายๆเลยแหละ ครับมาเติม Magician นะครับ Dark Magic Attack ครับเปิดไปเลยครับ เคาน์เตอร์ครับปิดเกมไปเลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะจัดง่ายนะถึงง่ายมากๆเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผม ตรงส่วนนี้นะครับผมอยากให้ผู้เล่นนะมีช่องทางให้เลือกใส่การ์ดเยอะนะครับผมไม่จำเป็นต้องจ่ายตามผมนะเพราะว่าการ์ดของผมนี่ยอมรับว่าค่อนข้างจะโหดนะครับยอมรับเลยว่าโหดมากๆนะถ้าเกิดแต่ อยากให้ลองไปลองจัดดูนะครับถ้าเกิดหาได้อย่างละ3นี่จะดีมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะไอ Illusion นะครับผมกับ Robe นะกับเสื้อคลุมนะครับผม2ตัวเนี่ยยอมรับว่าโหดมากๆเลยนะครับเอาไปลองจัดดูได้นะครับการ์ดเวทมนต์กับดักดีๆนะครับผมก็ใส่ตามใจชอบเลยนะครับผมไม่ว่าจะบางคนอาจจะไม่เล่นกับดักอย่างผมก็ได้นะครับผมจะไปใช้แท็บโคก็ได้นะครับผมและเน้นการ์ดเวทมนต์นะครับรัวๆเลยก็ทำได้นะ อย่างเช่นจะใส่พวกนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย Doomsday เนี่ยสร้างโทเค็นมา2ตัวอย่างเงี้ยพอสร้างมาปุ๊บเนี่ยก็อัญเชิญ Black Magician ต่ออะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ พวกนี้ มีให้เล่นเยอะนะไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับผมเพราะว่า ของโหดๆมีให้เลือกใช้เยอะนะครับก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ไปลองปรับดูได้นะครับเป็น deck ที่จัดง่ายและโหดแน่นอนนะครับรอบหน้าจะเป็น deck Obelisk แล้วนะครับหากใครชอบนะครับผมก็กรุณากด Subscribe กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้คงจะเป็นรีวิวแบบสั้นๆนะ โอเคงั้น บ๊ายบายครับสวัสดีครับ